โอ้โห ชัดเจน ทู เค ภาพคมคมสีชัดๆอีต้องระยะประชิดอย่างนี้ <laughs> เออมึงเป็นไงล่ะ จัดใส่แรงเงาสมจริงไปเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ render ไหมแป๊บเดียวเองไม่กี่อึดใจนะผมในนี้คือข้อดีของ ซี พี ยู ที่ มีหลาย core หลาย thread เราก็มาทดสอบเกม Call of Duty Warzone สอง กันเลยครับ กับกราฟิกที่ระดับ ทู เค ครับ ลื่นๆ ภาพสวยงามเลย เดี๋ยวเรามาดู setting ครับ นี่ สองห้าศูนย์คูณสี่ครับ Quality Extreme ดี แอล เอส ปรับในโหมด Quality ครับ การ์ดจอ run ประมาณ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ยังไปต่อในระดับ โฟร์ เค ได้นะครับ เพราะว่าการ์ดจอเล่น ทู เค ปรับ Extreme เนี่ยยังใช้งานแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ แล้วก็อุณหภูมิการ์ดจอคือเย็นมากนะ อันนี้คือห้องพัดลมไม่ได้เปิดแอร์เลย แล้วก็เปิดฝาข้างเคสไว้นะครับ อุณหภูมิการ์ดจอ ห้าสิบสาม องศาคือเย็นมากครับผมกับ Gigabyte Aero ตัวนี้ครับ อ่ะ ซี พี ยู ครับ ไอ ห้า หนึ่งสามสี่ศูนย์ ใช้งานแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนแรมเครื่องกินไปประมาณ สิบสี่ กิก โอเค เราไปลุยกันครับ จริงถ้าใครอยากได้ภาพชัดกว่านี้ก็ ไม่จำเป็นที่จะต้องเปิด ดี แอล เอส ก็ได้นะครับ เฮ้ย เจอว่ะ ไปบุกเว้ย บุกเว้ย โอ้โห ชัดเจน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามันเพื่อนเอามัน สไลด์อีกเฮ้ย ได้ปะวะ ไปไหนวะ คุ้มวงในคุ้มวงใน โอ้ย ฝนแรงแล้วทุกคน ดีไม่ดีต้อง อาจจะต้องหยุด stream เฮ้ย หยุดเล่นชั่วคราวนั่นเนี่ย ครับเล่นลื่นไหลเลยจับคู่กับจอ ทู เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ได้สบายๆครับ เราก็มาต่อเกม จี ที เอ วี ไฟว์ เอ็ม กันบ้างครับ ปรับ ทู เค Very High นะ นี่ ตามนี้เลยครับ Extended Tech ทู นี่คือปรับสุดเลยนะครับ ไม่มีภาพเป็นดินน้ำมันแน่นอน อ่ะ frame rate ที่ได้ครับ ทู เค ภาพคมคมสีชัดๆ โอ้ย ชุดกลับมาแล้วนี่หว่า Frame rate ทำได้ครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบเฟรมการ์ดจอก็ run แค่ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับเพราะกราฟิกเกม มีน้อยกว่า ตัวการ์ดจอที่จะประมวลผลได้นะผมการ์ดจอมันแรงกว่าข้อมูลเกมนั่นเองนะครับมันก็เลยทำงานแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอุณหภูมิการ์ดจอก็เย็นมากครับห้าสิบองศาเท่านั้นคือเย็นเจี๊ยบเลย อ่ะเดี๋ยวมาลอง วิ่งกันสักหน่อยแล้วปอจะลองปรับกราฟิกมันสูงกว่านี้จะได้เห็นการ์ดจอ run เต็ม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมาดูซิว่า อุ้ย อุณหภูมิการ์ดจอจะเท่าไหร่ครับโอ้เครื่องสวยนั่นเนี่ยเราอ่ะ จี ที อาร์ ว่ะอุ้ยอุ้ยเร็วจริง นี่ครับ frame rate เฉลี่ยก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมครับผมกาลาส้มถ้าอยู่ คนเดียวก็น่าจะเกือบเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบ เฟรมนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองปรับ เอ็ม เอส เอ เอ็กซ์ แปด ไปเลย บังคับการ์ดจอ run เต็มที่นะครับแล้วก็ภาพก็จะสวยขึ้นด้วยแต่ frame rate น่าจะต่ำกว่าร้อยแน่นอนนะครับ ปึ๊บ นี่การ์ดจอ run เต็มที่ครับผม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ frame rate ที่ทำได้ก็ เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรม ตัวแรมเครื่องครับใช้ไปประมาณสิบสามกิกโอ้ย สะดุดสะดุดนี่ครับพอการ์ดจอ run ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอุณหภูมิก็ยังอยู่ที่ ไม่เกินหกสิบองศานะคือเย็นมากครับ เย็นภาพสวยใครจะตัดต่อ stream ได้หมดอัดหน้าจอความละเอียดสูงก็ได้เช่นกันครับ ไฟ เอ็ม
ฝากไว้เหมือนกูฝากตังค์ไว้กับโจ
สบายสบายเลยครับภาพสวยงามเล่นลื่น ตัดต่อ stream ได้หมดเลย ครับเล่นไม่ได้ก็แปลกแล้วนะครับแล้วก็ดูครับ นี่ ไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะครับ บางคนสเปคก็พอกับ แอปป๊อก แต่บางทีก็อาจจะเจอเฟรมกระตุกเฟรมกระชากบางทีมันก็แบบไม่ได้ขึ้นอยู่กับสเปคคอมนะบางครั้งบางที <laughs> เป็นบางทีอะไรบ่อยจังวะบางทีอาจจะเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ไม่ดีก็มีโอกาสเป็นได้นะครับ ปัจจัยหลายๆอย่างแต่ก็ต้องดูพื้นฐานถ้าคอมเราโอเค นั่นนู่นนี่สเปคโอเคแล้วเช็คซอฟต์แวร์โอเคแล้ว มันยังหน่วงกระตุกอยู่ก็อาจจะเป็นที่ตัวเซิร์ฟเวอร์นะลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนประเทศดูนะครับถ้าเปลี่ยนประเทศหายก็ชัดเจนเลยว่าเป็นที่ตัว เซิร์ฟเวอร์นะครับเอาล่ะเราก็มาทดสอบเกม Hogwarts เกมที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเกมที่กินสเปคอีกหนึ่งเกมนะครับมาดู setting ก็คือปรับเป็น ทู เค เหมือนเดิมครับ Ultra ตามนี้เลย ดี แอล เอส เอส ปรับในโหมด Quality นะครับ ยังไม่เปิด ray นะนะถ้าปรับระดับนี้เปิด ray ไม่ไหวนะครับเพราะเป็นเกมที่ค่อนข้างกินสเปคมาก แต่นี้ก็ได้ภาพที่ค่อนข้างสวยแล้วนะครับเนี่ยขนาด ทู เค Ultra เปิด ดี แอล เอส เอส มันยังได้ประมาณปิ่มปิ่มร้อยเฟรมเองนะถ้าเปิด ดี แอล เอส เอส เนี่ยอาจจะไม่ไหวโอ้โหโดนสอยโดนสอย เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน มา แน่จริงก็ เสกมา นี่ โฉบโฉบโฉบ ทำไมเราไม่ได้เลยวะ มา เออโอ้โหตก นี่แน่นี่แน่ซุ่มโจมตีเหรอ นี่ระยะไกล นี่แน่หือหือหือ โอ้ เออระเบิดไอ้ผีพวกนี้มันแพ้ไฟ นี่แน่ อุ้ยลบ นี่ อุ้ยหือ เฮ้ย นี่แน่ ไอหมานี่มาไงวะ โอ้โหหมาบินหมาบินหมาบิน ใครวะไอ้นี่มัน เปรี้ยวจริงวะ ฮะ โอ้ โอ้ย เก็บท่าไม่ตายใส่มันตั้งหน่อย เออ ไหนวะเอาแม่ง เหลือกี่ตัวนี่ ลบ มาเราจะไม่ใช้คาถาต้องห้ามครับมันจะโกงเกินไป อืมอืมอืม อืม ระเบิดไฟ เออเออลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา เป็นไงเป็นไง ทรมานแล้วสิ ทรมานแล้วสิเดี๋ยวเดี๋ยว ดีปิดจ็อบปิดจ็อบ เออ ตายเลยแม่มด โอเคครับประมาณนี้นะแล้วก็แรมเครื่องครับกินไปประมาณ สิบหก สิบเจ็ดกิกนะครับก็ช่วยให้การเล่นเกมเนี่ยลื่นไหลมากยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็ในส่วนของอุณหภูมิการ์ดจอครับผมก็ อุ่นๆประมาณหกสิบองศาครับ ชิวๆเลยถือว่าการ์ดจอตัวนี้ค่อนข้างเย็นเลยครับมาลองทดสอบเปิด Ray Tracing ในเกม Hogwarts Legacy กันบ้างครับนี่ครับเปิด on ทั้งหมดแล้วก็ Quality ปรับ Ultra เลยนะครับปรับสวยที่สุดนะความละเอียดหน้าจอปรับเป็น Full เอช ดี เปิด ดี แอล เอส เอส ในโหมด Quality ปึ๊บ มาครับ นี่ เก้าสิบเฟรมครับการ์ดจอรันประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ถ้าใครอยากได้ภาพที่สวยกว่านี้ต้อง ทู เค แล้วนะแต่การ์ดจออาจจะไม่ไหวนะครับ บอกเลยว่า ภาพโอ้โหภาพสวยครับภาพสวยมากครับทุกคน นี่ต้องระยะประชิดอย่างนี้ <laughs> เออมึงเป็นไงล่ะจัดใส่แรงเงาสมจริงไปเลย เอออุตส่าห์เปิด ray tracing แล้วใช่ไหมมันต้องจัด combo เดือดแสงและเงาแสงและเงา เฮ้ยไอ้กอบลินมาไงวะ โอ้โห นี่เนี่ย เดี๋ยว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 กลับมาแป๊บนึง มาดูในส่วนของงานตัดต่อ render กันว่านะผมการตัดต่อ render เนี่ย
นะครับ
ก็
คือผมบอกเลยว่า
สามารถทำได้อย่างลื่นไหลนะครับใส่เอฟเฟกต์ preview อะไรต่างๆทำได้ดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบ สาม ดี ในการ render ทำงานสถาปัตย์ AutoCAD ได้หมดนะครับเพราะสเปคนี้ค่อนข้างแรงเลยด้วยที่ตัว ซี พี ยู นะครับเขามี ถึง สิบ core สิบหก thread ก็ช่วยในการ render ระดับกลางถึงสูงได้เลยนะครับแล้วก็ผนวกกับการ์ดจอที่เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ยทำงานออกแบบโมเดล สาม ดี สอง ดี ได้หมดเลยนะครับ preview ต่างๆได้อย่างลื่นไหลเดี๋ยวยังไงครั้งต่อๆไปผมจะเอาตัวโปรแกรมที่แบบเกี่ยวกับงาน สาม ดี มารีวิวให้ดูด้วยละกันนะครับเดี๋ยวครั้งนี้ก็อธิบายคร่าวๆไปก่อนนะครับทำความเข้าใจกันเนาะแล้วก็ในส่วนของแรม สามสิบสอง กิกเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการเปิดหลายโปรแกรมประมวลผลหลายโปรแกรมพร้อมกันได้เป็นอย่างดีเลยลื่นไหลนะครับอย่างเช่นเราเปิดโปรแกรมตัดต่อวิดีโอใช่ไหมเราก็อาจจะเปิดโปรแกรมอื่นๆอันเนี้ย Cinebench อาร์ ยี่สิบ โปรแกรมทดสอบการ render เปิด Discord อะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยปุ๊บสลับหน้าจอไปมาได้ลื่นไหลเปิด Google Chrome เนี่ยครับเห็นไหมฟึบฟับฟึบฟับในขณะที่เรายังเปิด preview โปรแกรมตัดต่อวิดีโออยู่นั่นเนี่ยนะครับเห็นปะ ทำได้อย่างลื่นไหลเนี่ยหรือว่าเราจะฟังเพลงไปด้วยได้นะครับเห็นไหมก็ทำได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับอ่ะทีนี้ผมจะลองทำการ render ให้ดูนะครับพร้อมๆกับการดูอุณหภูมิ ซี พี ยู แล้วกัน นะครับลองทดสอบนี่ ซี พี ยู ก็จะ render มีหลาย core หลาย thread ก็ช่วยในเรื่องของการ render รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับโปรแกรมนี้ก็จะดึงประสิทธิภาพ ซี พี ยู ทำงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลย ครับแต่ระหว่างที่เรา render เราก็ยังสามารถอ่ะเนี่ย เห็นไหม นะครับก็ยังฟังเพลงได้นะ แล้วก็ในส่วนของอุณหภูมิ ซี พี ยู นะครับ ก็ไม่เกิน แปดสิบ องศานะครับห้องเป็นห้องพัดลมทั่วๆไปเลยไม่ได้เปิดแอร์นะครับเนี่ยอุณหภูมิ ซี พี ยู ก็ จะอยู่ เนี่ย ไม่เกิน เจ็ดสิบ นะครับนี่เพลงก็ยังเล่นอยู่เนี่ยเห็นไหม อ่ะ นะครับอันนี้ก็ยัง render อยู่ อุณหภูมิก็วิ่งอยู่ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ องศานะคือเย็นมากครับทุกคนเนี่ย ซี พี ยู ก็ยัง run ร้อยเปอร์เซ็นต์ แช่ยาวๆเลยครับ เห็นไหมนี่ตัดต่อ render stream อัดจอได้หมดเลยครับกับเครื่องนี้ ทำได้สบายๆนะครับในส่วนการวาง Airflow ของเครื่องนะครับก็คือด้านหน้าเราก็ เป็นหม้อน้ำนะครับเป่าลมฟึบใส่นี้แล้วก็ระบายความร้อนออกด้านบนนะครับ ก็ ถือว่าทำได้ดีพอสมควรเลย ครับอ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับ render ไหมแป๊บเดียวเองไม่กี่อึดใจนะผมในนี้คือข้อดีของ ซี พี ยู ที่ มีหลาย core หลาย thread นะครับแล้วก็ในส่วนของ ซี พี ยู ตัวเนี้ยมันมี iGPU อยู่ด้วยนะครับเราสามารถใช้ iGPU ตัวนี้ช่วยในการอัดหน้าจอช่วยในการยิง stream นะครับเพื่อที่จะแบ่งเบาภาระตัว ซี พี ยู แล้วก็ การ์ดจอไม่ให้มันทำงานหนักเกินไปนะครับผม มันจะได้มีประสิทธิภาพในการ ประมวลผล render งานหลักๆนั่นเองนะครับก็ปล่อยให้ iGPU เนี่ย ทำงานไป